สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับแก้มอีกครั้งนะคะ ใน episode ที่ สอง ในคลิปวิดีโอนี้แก้มก็จะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นชมชายทะเลที่ English Bay Beach กันค่ะ ทีนี้ซึ่ง English Bay Beach นี่ก็เป็นชายหาดที่รับความนิยมสูงสุดเลยใน Vancouver นะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นในการเดินทางของเรานี้เราจะเริ่มต้นกันที่ Metrotown Station ค่ะ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟฟ้าใกล้บ้านของแก้มนะคะ เราจะเดินทางกันไปที่ Burrard Station กันค่ะ ลืมบอกไปว่าที่ Metrotown นี้ค่ะก็เป็นที่ตั้งของ shopping mall ขนาดใหญ่ที่สุดใน บี ซี เลยนะคะ ที่เป็นห้างที่ชื่อว่า Metropolis ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะคะที่ Burrard Station ที่ Burrard Street นี้จะเป็นย่านใจกลาง downtown ของ Vancouver เลย ย่านนี้จะเป็นจุดศูนย์กลางของแหล่งช้อปปิ้งนะคะ มีสำนักงานใหญ่ของบริษัทต่างๆ มีร้านอาหาร แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ที่ Burrard ก็จะมีแผนที่นะคะ ใช้ในการบอก เส้นทางว่าเราจะไปยังจุดสำคัญต่างๆเนี่ยต้องเดินทางไปที่ถนนเส้นไหนบ้าง แล้วก็มีภาพ วิดีโอของผู้ถ่ายของแก้มเองค่ะ วันนี้แก้มนัดเจอเพื่อนเภสัชกรชาวญี่ปุ่นนะคะ เราจะไปทานอาหารกลางวันกัน เพื่อนชาวญี่ปุ่นก็แนะนำนะคะว่าต้องไปร้านนี้ให้ได้เลย ชื่อว่าร้านโคซูเป็น the best Korean restaurant in Vancouver นะคะ เราก็เลยอยากจะไปลองกันดู ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะที่ร้านโคซู นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านอาหารนะคะ เพื่อนแก้มแนะนำว่าเนี่ยต้องสั่งเมนูนี้ให้ได้เพราะว่าเป็น signature ของ Korean food ความพิเศษของบะหมี่ค่ะ คือเส้นจะยาว แล้วก็เหนียวนุ่มมากค่ะ เวลาเสิร์ฟเขาจะต้องให้กรรไกรเรามาด้วย เพราะว่าช่วยในการตัดเส้นให้ทานง่ายขึ้น รสชาติก็จะค่อนข้างหวานเผ็ด เผ็ดพอๆกับอาหารที่ประเทศไทยเลยนะคะ เมนูนี้มีชื่อว่าบีบิมแนงเมียนค่ะ กินอิ่มกันแล้วเราก็จะเริ่มออกเดินทางไปยัง English Bay นะคะ ใช้เวลาเดินประมาณสัก สิบห้า นาทีก็ถึง ตอนนี้เราอยู่ในย่านที่ชื่อว่า West End นะคะ เป็นบริเวณที่เก่าแก่ที่สุดใน downtown Vancouver ในย่านของ West End ก็จะเป็นบ้านของผู้ดีเก่านะคะ ที่อยู่ในเมือง Vancouver มานาน ราคาบ้านเนี่ยก็จะราคาสูงมาก เพราะว่าเป็นบ้านยุคเก่าประวัติศาสตร์ตั้งแต่ในสมัยเริ่มต้นของ Vancouver เลย ตอนนี้เราก็เข้าสู่บริเวณ English Bay นะคะ จะเห็นว่ามีร้านค้ามากมาย ร้านอาหาร มีบาร์ต่างๆ บรรยากาศบริเวณนี้ก็จะใกล้เคียงกับที่หัวหินหรือภูเก็ตที่ประเทศไทยนั่นเองนะ คนที่นี่จะชอบแสงแดดมากนะคะ เพราะเขาอยากจะมีผิวสีแทน ทุกๆวันหยุดคนส่วนใหญ่ก็จะมานอนอาบแดดที่ทะเลเป็นกิจกรรมหลักเลย ค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลยก็คือการเช่าจักรยานปั่นริมชายทะเล ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะ ถ่ายภาพให้เพื่อนๆชมบรรยากาศที่ English Bay Beach คนส่วนใหญ่ก็จะมานอนอาบแดดที่นี่ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แก้มสังเกตว่าชาว Vancouver เขาก็จะชอบอ่านหนังสือกลางแจ้ง sunbathing นะคะ ปั่นจักรยาน ไม่ก็เดินออกกำลังกาย ไม่ก็จ็อกกิ้งตาม seawall ค่ะจะสังเกตเห็นได้ว่าทะเลที่ Vancouver นี้จะแตกต่างจากที่เมืองไทยมาก คือส่วนใหญ่จะเป็น จะไม่มีทรายที่สะอาดเหมือนบ้านเรานะคะ คือจะเป็นก้อนหินซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีโพรงหญ้าขึ้นตามชายหาดนะคะ แก้มกับเพื่อนก็นั่งคุยกัน แล้วก็นอนใต้ร่มไม้นะคะ ฟังเสียงลมทะเล แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนที่นี่ถึงชอบมาทะเลกันในทุกๆวันหยุด นอนพักผ่อนหย่อนใจกันเต็มที่แล้วนะคะ เราก็จะเดินมาที่ เอ่อ Sunset Beach นะคะ ก็คือ Sunset Beach นี้จะอยู่ เชื่อมต่อกับ เอ่อ English Bay ก็คือเดินประมาณสัก สิบห้า นาทีก็ถึง วันนี้เพื่อนๆก็ได้ชมภาพบรรยากาศชายทะเลของ English Bay แล้วก็ Sunset Beach กันไปแล้วนะคะ ก่อนกลับบ้านในวันนี้เราสองคนก็แวะกันที่ ร้านไอศครีมค่ะ เราก็ได้สั่ง Watermelon Ice Cream เป็นไอศครีมที่ทำจากแตงโมแท้ มีรสชาติไม่หวานมาก หอมอร่อยค่ะ แล้วก็เราก็จะเดินกินกันไประหว่างทางกลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้านค่ะ แก้มก็ได้เดินผ่านโรงพยาบาลที่ชื่อว่า Saint Paul Hospital เป็นที่ที่แก้มเคยมาทำงานอาสาสมัครอยู่ที่นี่ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าแก้มจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังอีกทีนะคะ ตอนนี้แก้มก็กำลังเดินทางกลับนะคะ ไปยังที่ เอ่อ Burrard Station ระยะทางโดยรวมจาก English Bay ไปยัง Burrard ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ก็ถือว่าไม่ไกลเกินไป เพราะทางกลับเนี่ยเราก็จะได้ชมวิวทิวทัศน์ของ downtown Vancouver ไปด้วย เที่ยวสนุกมากเลยวันนี้ก็ได้ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ แก้มก็จะเดินทางกลับไปที่ Metrotown Station เป็นสถานีที่แก้มอยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมวิดีโอจนจบ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณค่ะ